สวัสดีครับ ผมพีระเดช งอกชัยภูมิ หัวหน้ากลุ่มเรื่องหนอนคอมพิวเตอร์หรือ Internet Worm วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเรื่อง Internet Worm หรือหนอนคอมพิวเตอร์ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิดาพันธ์อรุณนะคะ ชั้นปวส2/13ค่ะ เลขที่ 10 นะคะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องความเป็นมาของหนอนอินเทอร์เน็ตนะคะ หนอนคอมพิวเตอร์ค่ะ หรือว่า computer worm นะคะ คือหน่วยย่อยลงมาจากไวรัสคอมพิวเตอร์ ปกติแล้วหนอนคอมพิวเตอร์จะแพร่กระจายโดยไม่ผ่านการใช้งานของผู้ใช้นะคะ โดยจะคัดลอกและกระจายตัวข้ามเครือข่ายค่ะ เช่น ระบบเครือข่าย หรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตเป็นต้นนะคะ หนอนคอมพิวเตอร์จะทำลายข้อมูลหรือ bandwidth สร้างความเสียหายให้กับคอมพิวเตอร์ ไปถึงการทำให้คอมพิวเตอร์เกิดไวรัสเข้าได้ค่ะ และหยุดการทำงานไปในที่สุดนะคะ อันตรายที่เกิดจากหนอนคอมพิวเตอร์นะคะ หนอนคอมพิวเตอร์สามารถที่จะควบคุมความสามารถบางอย่างของคอมพิวเตอร์ และสามารถส่งไฟล์หรือข้อมูลของเราทุกๆอย่าง หรือบางอย่างก็ได้นะคะ ข้อมูลที่สำคัญนะของเราที่เราทำไว้ในคอมนะคะ อาจสามารถส่งไปให้คนอื่นได้ หรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีกับเรา เช่น คนที่ต้องการประสงค์ร้ายมาแฮ็กข้อมูลเราอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำข้อมูลของเราไปได้เลย เรียกง่ายๆว่าหนอนคอมพิวเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
หลัง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรจนาสิงห์โสภา นักศึกษาชั้น ปวส 2/13 เลขที่ 28 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวิวัฒนาการของ worm หรือไวรัสหนอนนะคะ หากพูดถึงไวรัสคอมพิวเตอร์หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า worm นั้นจริงๆ แล้วเป็นหน่วยย่อยลงมาจากไวรัสคอมพิวเตอร์ต่างหาก ซึ่งมีความแตกต่างจากไวรัสคอมพิวเตอร์ตรงที่วิธีการทำงาน โดยที่ worm จะเป็นโปรแกรมที่สามารถแพร่ตัวเองได้โดยไม่ผ่านการใช้งานของผู้ใช้ และไม่จำเป็นต้องเกาะไปกับไฟใด ๆ เลยค่ะ โดยไวรัส worm ตัวแรกของโลกมีชื่อว่า Morris Worm เป็นไวรัสที่เกิดขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1988 เป็นหนอนคอมพิวเตอร์ตัวแรกที่มีการแพร่กระจายทางอินเทอร์เน็ต และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังเป็นผลให้เกิดการพิสูจน์ว่า กระทำผิดครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาภายใต้รัฐบัญญัติการฉ้อโกงและการใช้คอมพิวเตอร์ในทางที่ผิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงลักษณ์ สมจันทร์ กำลังศึกษาอยู่ระดับ ปวส 2/13 เลขที่ 25 วันนี้เราจะมาพูดเรื่องไวรัสหนอนนะคะ ไวรัสหนอนสามารถติดต่อได้ทางเครือข่ายและแฟลชไดรฟ์และเมื่อติดจะมีอาการเบื้องต้นดังนี้ 1. ไม่สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ของแอนตี้ไวรัสได้ 2. ปิดการใช้งานระบบความปลอดภัย เช่น Security Center Windows Update หรือพวกโปรแกรมแอนตี้ไวรัสต่างๆ 3. สร้างไฟล์ Autorun ขึ้นมาในทุกไดรฟ์ที่ทำงาน map ไว้ และตามพวก Removable Drive 3. เปลี่ยนแปลงค่าของ Registry ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑารัตน์ ใหม่คามิอยู่ชั้นปวส 2/13 เลขที่ 6 ค่ะ ค่ะวิธีป้องกันหนอนคอมพิวเตอร์นะคะ 1 ค่ะหลีกเลี่ยงที่จะดาวน์โหลดไฟล์ที่ได้มาจากอีเมล 2 ควรทำการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส อย่างน้อย 1 ตัว 3 อัปเดตข้อมูลโปรแกรมป้องกันไวรัสให้เป็นปัจจุบัน 4. เปิด firewall และ 5 หลีกเลี่ยงการติดตั้งโปรแกรมที่ผิดลิขสิทธิ์ เช่น โปรแกรมและแคร็กเป็นต้นค่ะ
พิทักษ์ค่ะ เลขที่ 11 วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์มีอยู่ 2 แบบหลักๆ 1. แอนตี้ไวรัสเป็นโปรแกรมป้องกันไวรัสที่ค้นหา และที่ใช้ทำลายโปรแกรมไวรัสที่ค้นหาได้ในคอมพิวเตอร์ของเราเอง 2. โปรแกรมแอนตี้ไวรัสเป็นโปรแกรมป้องกันการโจรกรรมข้อมูล และ spy จากแฮกเกอร์รวมถึง pop-up โฆษณาอีกด้วย ขอบคุณค่ะ
ครับและจากที่ได้นำเสนอข้อมูลในเรื่องหมวดต่างๆนะครับผมก็ทำให้เราได้รู้ว่า Internet Worm หรือหนอนคอมพิวเตอร์นั้นจะมีการแพร่กระจายโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้ใช้งาน หรือการนำพาจากการส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะตัวของหนอนคอมพิวเตอร์นั้นจะสามารถแพร่กระจายบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือการที่เราใช้งานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นๆนะครับผมหรือ peer to peer นะครับผม และหลักๆก็คือผู้ใช้งานสามารถป้องกันได้โดยการติดตั้ง firewall และการติดตั้งโปรแกรมที่สำหรับดักจับหรือป้องกันไวรัสเบื้องต้นทำให้สามารถผู้ใช้งานใช้งานเครือข่ายบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ